สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today กับนุชคลินิกพืชคูลเกษตรค่ะด้วงแรดนะคะเป็นศัตรูแมลงที่สำคัญของมะพร้าวและปาล์มน้ำมันค่ะด้วงแรดจะเข้าทำลายตั้งแต่ต้นปาล์มน้ำมันมีขนาดเล็กจนถึงต้นปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตแล้วต้นปาล์มน้ำมันที่มีขนาดเล็กมีโอกาสที่จะมีต้นที่ผิดปกติและตายได้มากที่สุดเลยค่ะสาเหตุที่เกิดการระบาดนะคะส่วนใหญ่จะเกิดจากความละเลยของเจ้าของสวนที่ปล่อยให้มีแหล่งขยายพันธุ์จำนวนมากทำให้ด้วงแรดเพิ่มจำนวนมากขึ้นเหมือนกันค่ะแต่ว่าสาเหตุที่เกิดเองตามธรรมชาตินั้นจะมีได้น้อยมากเลยนะคะลักษณะการทำลายนะคะโดยที่ตัวโตเต็มวัยบินขึ้นไปเจาะกัดกินโคนทางใบทำให้ทางใบหักง่ายและกัดเจาะเข้าไปทำลายยอดอ่อนทำให้ใบที่เกิดใหม่ไม่สมบูรณ์มีรอยขาดแหว่งเป็นริ้วๆคล้ายรูปสามเหลี่ยมถ้าโดนทำลายมากๆนะคะจะทำให้ใบที่เกิดใหม่แคระแกนรอยแผลที่ถูกด้วงแรดกัดนะคะจะเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆทำให้ด้วงงวงมะพร้าวเข้ามาวางไข่หรือว่าจะเป็นทางให้เกิดโรคยอดเน่าจึงทำให้ต้นตายได้นะคะ การป้องกันกำจัดด้วงแรดค่ะ 1. การกำจัดแหล่งขยายพันธุ์ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดลงทุนได้น้อยที่สุดสะดวกในการทำเพราะว่าอยู่บนพื้นดินค่ะสามารถที่จะกำจัดไข่หนอนดักแด้และตัวโตเต็มวัยไม่ให้เพิ่มปริมาณได้โดยการยึดหลักที่ว่าไม่ควรปล่อยให้แหล่งขยายพันธุ์แหล่งนี้ทิ้งไว้นานเกิน3เดือนค่ะ 2. ค่ะหมั่นทำความสะอาดบริเวณคอมะพร้าวหรือว่าปาล์มนะคะตามโคนทางใบนะคะหากพบรอยแผลเป็นรูให้ใช้เหล็กแหลมแทงหาตัวด้วงแรดเพื่อที่จะกำจัดเสียพร้อมใส่สารฆ่าแมลงป้องกันด้วงงวงมะพร้าวเข้ามาวางไข่ได้ด้วยอีกค่ะ 3. ใช้ฮอร์โมนเพศเป็นกับดักล่อตัวโตเต็มวัยมาทำลายค่ะ 4. ใช้สารฆ่าแมลงคาร์โบฟิวเรน 3% ใส่รอบยอดอ่อนและซอกโคนทางใบ หรือว่าใช้สารคอไพริฟอร์ด 40% ลาดรอบยอดอ่อนและโคนทางใบถัดมาค่ะใช้เดือนละ1ครั้งนะคะหรือว่าจะใช้สารคาบาริล 85% ผสมกับขี้เลื่อยใส่รอบยอดอ่อนซอกโคนทางใบเดือนละ1ครั้งหรือว่าจะใช้สารเป็นสารลูกเหม็นนะคะโดยใส่ไว้ที่ซอกโคนทางใบได้เลยนะคะหากท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาอื่นใดในเรื่องการปลูกมะพร้าวหรือว่าปาล์มก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชครูเกษตรได้เลยนะคะติดตามข่าวสารดีๆกับคลินิกพืชครูเกษตรได้ทุกวันที่นี่ทางช่องทาง Facebook เพจคลินิกพืชครูเกษตร YouTube Instagram TikTok ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ